One HD
One HD นะคะ
แต่ก่อนนะที่บ้านติด VTV ไหมฮะมี VTV ไหมฮะ
คะ
VTV
ฝากเลยนี่
ฝากเลย
ละครของเราพุธพฤหัสเคหาดดาวค่ะมีพี่แดนวรเวทนะคะแป้งออนจิลาแป้งโกะน้องแกรนเดอะสตาร์ของเราด้วย
ครับผม
ดูหรือเปล่าดูหรือเปล่าหนองคายส้มตำรสแซ่บดูช่องวันหรือเปล่าคะ
ช่องวันนะฮะ
ชอบละครเรื่องอะไรเอ่ย โอเค
โอ้ขอบคุณครับมีพัดให้ด้วยได้พัดไป่แล้วใช้ประโยชน์นะครับมาพัดให้พวกเราด้วย
ใช สวัสดีนะคะร้านป้าสุรีมันฝรั่งทอดนะคะ สวัสดีค่ะฝากช่องวันด้วยนะคะกล่องดิจิตอลช่อง31เคเบิลและจานดาวเทียมช่อง
41 ครับผม
41 ใช่ แล้วยังมีเลขไหนอีกนะถ้าเป็นเคเบิล
โอ้ถ้าเกิด VTV ผมได้ยินว่าเขาจัดอยู่ช่อง 43 เพราะฉะนั้นคนเชียงใหม่ส่วนมากก็ดู
อ๋อ 43
VTV กันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดได้เลยช่อง
ใช่
43 นะครับเจอ 1 HD กับเราแน่นอน
43 ใช่ดูหรือเปล่าคะช่องวันใครดูไหมคะ
ก็คือนั่นแหละ
กลับไปเปิดดูนะ
ไม่เป็นไรถ้าเกิด
ละคร
ไม่เคยดูเนี่ยเดี๋ยวกลับไปคืนนี้ต้องดูเลยเพราะว่าแฟนๆรายการเดอะสตาร์เนี่ยอาจจะสงสัยเอ๊ะเปิดช่อง
ใช่เพราะว่า
9 ไม่เจอเพราะว่าตอนนี้เราย้ายมาอยู่ช่องวันแล้วนะครับ
เราย้ายมาอยู่ช่องวันแล้วฝากด้วยนะคะสำหรับช่องวัน HD ของเรา
ใช่
เดี๋ยว